เฮ้ย พวกนายเลิกกังวลว่าจะถูกขึ้นเขียงสักทีได้ไหม ชาลีพูด ถ้าพวกเขาจับเราได้ เราจะบอกพวกเขาว่าเราแต่งทั้งหมดขึ้นมาเอง พวกนายทั้งหมดปลอดภัยไร้กังวลอยู่แล้ว แล้วกลอเรียกับทีน่าเขาก็ไม่ได้มาที่นี่เพื่อฟังพวกเราทะเลาะกันหรอกนะ เนี่ยพวกเราจะชุมนุมกันหรือทำอะไรกันแน่ ใช่แล้ว พวกเราจะรู้ได้ยังไง ว่าพวกเราจะร่วมกับพวกเธอดีหรือเปล่า ถ้าพวกเธอไม่ชุมนุมกันสักที ทีน่าพูด นีนเลิกคิ้วถามชาลี ร่วมเหรอ เขาถาม ชาลีไม่สนใจ หันไปหาทีน่า ข้าจะเปรียบเธอดังเช่นวันสดใสในฤดูร้อนได้อย่างไร ในเมื่อเธอทั้งน่ารักกว่า ทั้งอบอุ่นกว่า ทีน่าระทดระทวยไปกับวจีหวานซึ้งอบอุ่น แหม หวานจังเลย เธอร้องกรี๊ดแล้วโอบคอชาลี พรรคพวกพยายามทำเป็นไม่สนใจ ราวกับว่าพวกเขาไม่ได้อิจฉากันเลยจริงๆ ผมแต่งให้คุณ ชาลีบอกทีน่า ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความยินดี เธอแต่งให้ฉันเหรอ ผมแต่งอีกบทหนึ่งให้คุณด้วยนะกลอเรีย เขารีบพูดเมื่อสังเกตเห็นสีหน้าของเธอเริ่มแดงด้วยแรงริษยา เขาหลับตาลง เธอเยื้องกลายด้วยความงาม ราวกับยามราตรี ชาลีลืมตาขึ้น หลังจากพูดไปได้ไม่กี่คำ แล้วเขาก็ลุกขึ้นยืนที่ข้างกองไฟ เดินไปเดินมา เพื่อให้นึกออก เธอเยื้องกลายด้วยความงาม ราวกับยามราตรี เขาทวน แล้วหันหลังกลับไปเปิดหนังสือ แล้วรีบอ่านในใจอย่างรวดเร็ว โดยมีกลอเรียจ้องมองรอคอยอยู่ เขาปิดหนังสือแล้ววางลง และหันกลับมาหากลอเรีย บรรยากาศอันไร้เมฆหมอก และท้องฟ้าอันกระจ่างด้วยดวงดารา ส่วนที่ดีที่สุดของความมืดและความสุขสว่าง หลอมรวมอยู่ในรูปลักษณ์และดวงตาของเธอ กลอเรียกรีดร้องด้วยความดีใจ เขาช่างวิเศษจริงๆ พรรคพวกที่เหลือนั่งหน้าซีดและพลุ่งพล่านด้วยความอิจฉาต่อความคะนองของชาลีที่มีกลอเรียคอยกอดไว้แน่น ขณะเดียวกันนั้นเอง น็อกซ์โอเวอร์สตรีทก็กำลังเผชิญอยู่กับความอิจฉาริษยาเช่นกัน เมื่อเขาโซเซผ่านผู้คนในบ้านของพวกแดนเบอรี่ บางทีพวกนั้นอาจจะพูดถูก เขาพึมพำกับตัวเองเมื่อนึกถึงคริสกับเซธและที่เพื่อนๆของเขาเตือนไว้แล้วว่าอย่าตั้งความหวังเรื่องคริสไว้ให้มากเกินไป ภายในบ้านมืดมาก มีเพียงแสงจันทร์เท่านั้นที่สาดลอดเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงเพลงของวง The Drifters กำลังเปิดดังลั่น และทุกหนแห่งเต็มไปด้วยคู่หนุ่มสาวที่กอดเกี่ยวนัวเนียกันอยู่ น็อกซ์ถือเครื่องดื่มในมือ แล้วเดินโซเซก้าวข้ามคู่หนึ่งที่อยู่บนพื้น เพราะฤทธิ์ของเบอร์เบิลที่หลังๆไม่ผสมโค้กแล้วจำนวนแก้วนับไม่ถ้วนที่เขาดื่มลงไปกับบับบ้าและสตีฟ เฮ้ย เสียงฉุนๆตะโกนขึ้น เดินระวังหน่อยสิวะ ไปกินอะไรมา สงสัยจะโก๊งมากไปแล้วมั้งพวก ขอโทษนะครับ น็อกพูดเบาๆ แล้วทรุดตัวลงนั่งบนโซฟา เขาเอนหลังลงไป โดยที่ในมือยังคงถือเครื่องดื่มครึ่งแก้วไว้ จากนั้นก็ดื่มเบอร์เบิลรสขมอึกใหญ่ ไหลผ่านลำคอเข้าไป เขารู้สึกว่ามันร้อนน้อยกว่าตอนแรกๆที่เพิ่งดื่ม เขามองไปรอบๆ รู้สึกผ่อนคลายลงเนื่องจากฤทธิ์ของเหล้า ทางซ้ายของเขาเป็นชายหญิงคู่หนึ่งที่กำลังพัลวันกันอยู่ และส่งเสียงเหมือนสัตว์ยักษ์ที่กำลังฟืดฟาดพ่นลมหายใจใส่กัน ส่วนทางขวาก็เป็นอีกคู่หนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่าจะจมหายลงไปในโซฟา น็อกซ์อยากลุกขึ้นยืน แต่รู้สึกว่าคู่ที่เขาก้าวข้ามมาเมื่อครู่นั้น กลิ้งมาพิงหน้าแข้งของเขาไว้ เขาถูกล็อกไว้กับที่ เขามองไปรอบๆ เกือบจะหัวเราะคิกออกมา เอาละ คงต้องปล่อยเขาตามสบายบ้างแล้ว เขาพูดกับตัวเอง ในขณะที่คนอื่นซึ่งอยู่รอบๆตัวเขาวุ่นวายกันเกินกว่าที่จะมาสังเกตเขาได้ เสียงเพลงหยุดลง เหลือแต่เสียงหายใจแรงๆทั่วห้อง เสียงเหมือนตึกคนไข้ที่ใช้เครื่องช่วยหายใจเลย น็อกซ์คิดในใจ อยากมีคู่กับเขาบ้าง เขามองคู่ที่อยู่ทางขวา คิดว่าเขาคงกำลังจะงับริมฝีปากเธอหลุดออกมาเลยมั้ง เขาคิด แล้วหันไปดูคู่ทางซ้าย คริสจ๋า คุณสวยจัง เขาได้ยินเสียงชายหนุ่ม คุณพระช่วย นั่นมันคริสกับเซธ เขาคิดและใจเต้นแรง คริสโนเอลกำลังนั่งติดกับเขาบนโซฟา เสียงเพลงเริ่มดังขึ้นใหม่ เป็นเพลง These Magic Moments ช่วงเวลาแสนวิเศษของวง The Drifters น็อกซ์กำลังรู้สึกหัวหมุน ส่วนคริสกับเซธกำลังเมามัน น็อกซ์พยายามที่จะมองไปทางอื่น แต่สายตาของเขายังคงตรึงอยู่ที่คริส คริส เซธคราง เธอนี่ยอดจริงๆ เซธจูบคริสอย่างดูดดื่ม จนเธอเอนตัวถอยมาพิงน็อกซ์ ขณะนั้นในห้องมีเพียงแสงจันทร์สาดเข้ามาลางๆ น็อกซ์จ้องมองโครงหน้าของคริส มองท้ายทอยและส่วนโค้งของหน้าอกของเธอ เขารีบกระดกแก้วดื่มเบอร์เบิลที่เหลือและบังคับใจให้มองไปทางอื่น พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกช้างด้วย เขาคิดขณะที่คริสพิงลงมามากขึ้น ใบหน้าของน็อกซ์บิดเบี้ยวด้วยความทุกข์แสนสาหัสในการต่อสู้ขัดขืนกับความต้องการอันรุนแรง เขาพยายามไม่มอง แต่ก็รู้ตัวว่าตัวเองกำลังพ่ายแพ้แก่การต่อสู้ภายในจิตใจของเขาเอง ทันใดนั้น เขาหันไปมองคริสอีก เขาหมดความอดทนเมื่ออารมณ์เข้าครอบงำ คาเปเบรสดัม เขาพูดกับตนเองพร้อมกับหลับตา Seize the blade คว้าเขาเอาไว้ เฮ้อ น็อกซ์ได้ยินคริสถามเซธ ฉันไม่ได้พูดอะไรสักหน่อย เซธบอก ทั้งคู่จูบกันต่อ ขณะที่น็อกซ์รู้สึกว่ามือของเขาถูกดึงดูดด้วยพลังรุนแรง จนต้องเอื้อมออกไปลูบไล้ต้นคอของคริส แล้วค่อยๆไล่ลามลงไปที่บริเวณหน้าอกของเธอ เขาหงายศีรษะลงบนพนักโซฟาและหลับตาลง ขณะที่กำลังลูบไล้คริสช้าๆ คริสคิดว่าเป็นมือของเซธที่กำลังสัมผัสร่างของเธอ เธอจึงสนองตอบเต็มที่ ในขณะที่น็อกซ์เริ่มหายใจอย่างหนักหน่วง เซธขา อย่างนั้น ดีจังเลย คริสครางในความมืด ดีเหรอ เซธพูดงงๆ อะไรดี แหม ก็รู้ๆอยู่ เธอพูดเป็นนัยๆ น็อกซ์รีบชักมือกลับ เซธสังเกตอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจูบคริสต่อ อย่าหยุดสิคะเซธ คริสคราง หยุดอะไร เซธ น็อกซ์เอื้อมมือมาที่ด้านหลังลำคอของคริส แล้วเริ่มถูเบาๆ ไล่ลงไปยังเต้านม โอ๊ย โอ๊ย คริสคราง เซธผงะถอยออก พยายามมองหาว่าคริสกำลังพูดถึงอะไร แต่แล้วเขาก็เลิก แล้วจูบเธอต่อ ขณะที่คริสครางด้วยความพอใจ น็อกซ์หงายศีรษะลงไปบนพนักโซฟา หายใจช้าๆ ลึกๆ เสียงเพลงในห้องดังขึ้น เขาทนไม่ได้อีกแล้ว เขาลูบไล้บริเวณหน้าอกของคริส จนเข้าใกล้เต้านมมากขึ้น และอันตรายมากขึ้น คริสหายใจแรงขึ้นแล้ว น็อกซ์รู้สึกว่าตัวเองกำลังจมลงไปในห้วงแห่งความสุข แล้วจู่ๆแก้วของเขาก็หลุดจากมือ ทันใดนั้น มือของเซธก็คว้าถูกมือของน็อกซ์ พร้อมกับไฟในห้องดวงหนึ่งถูกเปิดขึ้นกระทันหัน น็อกซ์นั่งประจันหน้ากับเซธที่กำลังโกรธสุดขีด ในขณะที่คริสกำลังงงไปหมด มึงกำลังทำอะไร เซธตะโกน น็อกซ์ คริสเอามือป้องตาจากแสงที่สว่างขึ้นกระทันหัน เซธ คริส น็อกซ์พูด ทำทีเป็นแปลกใจ ทำไมมาอยู่นี่ได้ล่ะ ทำไมมึงถึง เซธโวยวายลั่น เขาใช้กำปั้นซัดน็อกที่ใบหน้า คว้าเสื้อแล้วทุ่มน็อกซ์ลงบนพื้น แล้วกระโดดเข้าใส่ เขารัวหมัดใส่หน้าน็อกซ์ ขณะที่น็อกซ์พยายามปัดป้องอย่างหมดทางสู้ มึงมันไอ้ขี้ขลาด เซธตะโกน ขณะที่คริสพยายามดึงเขาออกมา เซธ เธอไม่ต้องทำร้ายเขาก็ได้นี่ คริสพูด แต่หมัดของเซธรัวใส่น็อกไม่หยุด เซธหยุดนะ เขาไม่ได้ตั้งใจหรอก คริสร้องและพยายามผลักเซธออกไป น็อกซ์พลิกตัวขึ้นนั่ง เอามือกุมหน้า แค่นั้นก็พอแล้ว คริสตะโกน แล้วดันหน้าอกเซธ พยายามแยกเขาออกไป เซธยืนค้ำน็อกซึ่งนอนกระปรกกระเปรี้ย ยกมือกุมจมูกที่มีเลือดออก และใบหน้าที่ฟกช้ำ ผมขอโทษ คริส ผมขอโทษ น็อกซ์ร้อง จะเอาอีกไหม มึง ไอ้ มึงยังไม่รีบไปอีก เซธรี่เข้าใส่น็อกอีก แต่คริสกับอีก 2-3 คนช่วยกันเขาไว้ ส่วนอีกหลายคนช่วยกันพาน็อกซ์ออกไปจากห้อง น็อกซ์โซเซไปที่ครัว แล้วหันมาตะโกนเสียงเมาๆ คริส ผมขอโทษ ถ้ากูเห็นมึงอีกครั้ง มึงตายแน่ เซธโวยลั่น สมาชิกสมาคมกวีไร้ชีพ ยังคงชุมนุมกันอยู่ โดยไม่รู้เลยว่า สมาชิกคนหนึ่งกำลังตกที่นั่งลำบาก ภายในถ้ำกองไฟยังลุกโชติช่วง ก่อให้เกิดเงาน่ากลัวที่ผนังถ้ำ กลอเรียนั่งโอบชาลีไว้ และจ้องมองเขาอย่างลุ่มหลง ส่วนขวดวิสกี้ก็ถูกเวียนไปมาระหว่างทีน่ากับคนอื่นๆที่เหลือ นี่พวกเรา ทำไมไม่โชว์สวนของสมาคมกวีไร้ชีพให้ทีน่าดูหน่อยล่ะ ชาลีพูดพร้อมกับพยักพเยิดไปทางปากถ้ำ สวน มีกงง สวนอะไร พิษถามซ้ำ ชาลีส่งสัญญาณด้วยการกรอกตาบอกให้พิษกับคนอื่นให้ออกไปจากถ้ำ นีนเข้าใจแล้วถองพิษ อ๋อ ใช่แล้ว สวนนั่นเอง มานี่ได้พวกเรา เขาพูด แปลกจัง ทีน่าก็งงเหมือนกัน พวกเธอมีสวนที่นี่ด้วยเหรอ ทุกคนออกไปจากถ้ำ ยกเว้นมีคที่ยังยืนงงอยู่แถวนั้น พวกนายพูดเรื่องอะไรกัน มีคถาม ชาลีจ้องจะกินเลือดกินเนื้อเขา ชาลี อ๋อ นูวันด้า เราไม่มีสวนนี่นา มีคพูด นีนกลับเข้ามาลากมีคออกไป มานี่ ไอ้โง่ นีนหัวเราะ ชาลีรอจนพวกเขาออกไป จึงมองหน้ากลอเรียแล้วยิ้ม สำหรับคนฉลาดอย่างมัน คราวนี้ต้องบอกว่างี่เง่าบรมเลย